ถึงป่ะมีเครื่องอื่นป่ะ
ไม่ขาไม่ถึงลูก
ไม่ขับได้
ขับได้อ๋ออ๋อนั่งใกล้ๆพวงมาลัยเอา
ไหนเยอะไหนแม่
ปรับพวงมาลัยมาใกล้
เนี่ยเนี่ย
ใช่เปล่าเออเออใช่ใช่
เป็นหรือเปล่า
เอ๊ะ
โอ้โห สับเกียร์ผิดยังหงายท้องเลยนะ
อ๋ออยากได้รองเท้า โคตรสวยเลยแต่มันแพงแต่มันเจ็บท้อง
โอ้แพงไป
พ่อพ่อพ่อไหนเกียร์ไปอ่ะ
นี่กดไปค่ะ
พ่อไหนเกียร์ไปเนี่ย
ใส่เกียร์ไป
เออนั่นแหละนั่นแหละ อีกอีกข้างล่างอีกข้างหนึ่งก็เป็นเบรก เกียร์ตรงมือก็เปลี่ยนได้นะตรงมืออะ ที่เวลาหนูเล่นเกมอะ ตัวดีเดินหน้าใช่ป่ะ
ไอ้ตัวนี้เนี่ยเหรอ
เข้าดีเดินหน้าใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยพ่อดีเนี่ยเหรอ
เออลงมา
อ้าวโอ้โหรถเท่เหรอวะ
โหดิฟเลยอะ โห
โอ้ เนี่ย ถ้าเรา พ่อขับรถ
เหยียบเร่งคันเร่ง โห
ขับไปแน่วะ
อะไรสัตว์
โอ้โหโอ้โห ถึงทะเลแล้วแป๊บเดียว
อ้าวก็
จะเล่นน้ำเหรอ โอ้โห
พ่ออยากไปเล่นน้ำ
อ๋อนึกจะไปเล่นน้ำ โอ้โห ความเร็วเร็วมากอ่ะสามเจ็ด ไม่ได้เหมือนพัทยาพัทยาเลยเนี่ยนะ โอ้โห โอ้ย
คนหมด
เฮ้ยเหมือนชลบุรีเลยว่ะแหลมแท่นเลยเนี่ยว่ะ
อ้าว
โอ้โห
อ้าวอ้าว
ไปต่อได้
โดนตกมา
เอา โดนแม่กันลั่นไปหนึ่งที อ๋อแม่กันนั่งไปด้วยใช่ป่ะ
พ่อเนี่ยต้องขับขับเดี๋ยวพ่อบอกแล้วว่าขับได้
ขับได้ขับได้ไปเลยไปเลย
หมดเวลาแล้วโดนตบเยอะ
อ้าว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  ขับยังไงขับยังไงขับยังไง โดนไปเลยหนึ่งที
มา
หมดแล้วลูก
โดนติว
โดนตบ แม่แม่เหยียบตรงก่อน
โดนลั่นไปหนึ่งที จะเล่นบาสต่อ กี่เหรียญนะ
พ่อพ่อหรือว่าเล่นเกม
เอาไม่กันช่วยด้วย
ไก่ช่วยด้วย
ถ่ายให้หน่อย
เฮ้ยเกือบเกือบมันมัน เนี่ยแต่แต่ว่ามันเหลือ
เกือบเลยอ่ะ
ลูกเราอยู่ฝั่งนี้
เนี่ยผมครูรอบโลก ไม่กันครับแม่แม่แม่
ใช้ทิชชู่เช็ดตรงนี้
ใช่คือ
ระบายสี
ใช่ระบายสี
สีอื่นแห้งหมดแล้ว
ใช่คือ
ผสมน้ำนะ
อย่าพูดสีอื่นมันแห้ง อย่าพ่อพ่ออย่าพูดสนุกเลย พ่อพูดสนุกอ่ะ
เหรอ
อร่อย
ที่ไหนแบบไหน สบายยังไงอ่ะ
แฟนซีไงสติ๊กอะเป็นขนมปังชุบสีอะ
ใช่ไป
อ๋อ กินไปยังอิ่มเปล่ากินข้าวมันไก่หมดป่ะ
เหลืออยู่ ไม่เยอะหรอกมันก็ช่วยกินไปสองสาม
ใช่ เพราะเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าไป
เหลืออยู่
เพราะว่าไปขี้ไม่ไม่มีใครเฝ้าให้
อ๋อ
ก็ก็ก็อดกิน
แล้วครูก็บอกว่าห้องน้ำไม่มีที่ฉี่นะลูก
เหรอ
ไม่เชื่อไงเดินเข้าไปวงก็คือไม่ไหวแล้วอ่ะยิ่งเห็นห้องน้ำยิ่งจะแบบ
เออ
พอเข้าไปก็เลยว่าเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่แล้วหนูล็อกประตูนะเดี๋ยวแม่เดินออกไปซื้อมันมีร้านขายนะ
เออ
ได้ทำบุญ
ก็ค่อยหาทิชชู่เปียก
อืม
เราก็เดินออกมาเลยนะเนี่ย
ทำบุญทำทาน
แห้งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช้สีอะไร
ใช่เขาต้องไปใช้สีแดง
ผสมก่อนลูก
ผสมให้หน่อย
ไม่น่าจะได้อะน่าต้องใช้
มันเริ่มแห้งแล้วมันสีมันแห้งแล้ว